ก็มีความรักที่มามอบให้กับทุกคนนั่นแหละครับ
โอ้โห
ไม่มีอะไรนอกจากนี้แล้วนะครับ
พี่เน ท
เฮ้ยพี่เนส
เสี่ยวจริงๆ เสี่ยวตลอดกาล
เออ รู้ตัวด้วย
อ่ะ
ก็เสี่ยวตามแฟนคลับนั่นแหละฮะ
ไม่เราก็อยากชวน
แฟนคลับพาเสี่ยว
อะไรนะครับ
ชวนฮะ
แฟนคลับพาเสี่ยวครับ
ใช่หรือเปล่าไปกับบอกไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่เหรอครับ ใช่ป่ะไม่ใช่ใช่เหรอใช่เหรออะไรอย่าง
ไม่ใช่นะ
เออใช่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 
เงี้ยฮะ อ่า
ไม่
อ่า
จริงๆวันนี้เราอยากชวนขยับแข้งขยับขากันใช่ไหมพี่เซน
ถูกต้องครับเพราะว่าเมื่อกี้เราก็ร้องเพลงแบบซอฟต์ๆเบาๆกันมาแล้ว
ครับ
ใช่
อืม
อ่า
อยากจะชวนออกกำลังกายนิดนึง
ก็อยากให้ ใช่และที่สำคัญพี่เนทบอกว่าแฟนคลับแต่ละคนเนี่ยเด็กๆทั้งนั้น
ใช่ครับ
เออก็ต้องมีแรงในการโยกย้ายกันหน่อยนะครับ
อ่า แต่บางทีเซนก็ไม่เชื่อนะครับเซนบอกว่าเอาบัตรประชาชนมาดู
ขอประชาชนหน่อย <laughs> โอเคงั้นเราไปพบกับเพลงพิเศษที่เราจะมอบให้เลยดีกว่าครับ
ใช่
จ้ะจัดไปมาโยกกัน
ใครเต้นนะคะขอให้รวยเหล็กลงเด็กลงด้วยอ่า
ถ้ารวยยังไม่พอครับถูกหวยให้ให้ได้แจ็คพอตเลยหกสิบล้านว่าไป
พี่เนสครับ
อารมณ์นะบัดนี้ใจชัดขัดสุดจน
ใจ
ว้าวว้าวว้าว
ที่นี่มากไปไหมจะปล่อยไปฟรีๆได้ไงสวยใจละลายสวยใจละลายละลาย
อ่ะว่า
ซ้ายทีขวาที
ที่มุมเงยมุมช้อนมุมรอให้เพ้อตัว
จะเชยอยู่ก็กลัวใครจะสิวไปเธอ
ดู ช่วยกันแล้ว
จำจะแดงจำว่า
นั้นโดนใจ
อ่ะอ่ะอ่ะ
และสวยไม่ยอมฟังใครมีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วเนาะอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมลากเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อน
ว่าไง
เอาไหม
เนี่ยแถวข้างหน้าเนี่ยลุกได้ไหมครับลุกเต้นด้วยกันได้ไหมฮะ
นี่นะ
รอจน
รอจนบัดนั้นจะมัวละลาละลังอาจช้าเธอสวยเข้าตาแต่สังเกตห้ามใจว่า
ว่า
อ่ะอ่ะอ่ะ
ที่มากไปไหม
ขอมือหน่อยเร็ว
จะขอแจมหัวใจสักทีสวยเกินบรรยายสวยเกินบรรยายลาลา
อ่ะฝั่งซ้าย
ซ้ายทีขวาที
มุมเงยมุมช้อนมุมวอนให้เพลอตัว
จะเชยอยู่
ก็กลัว
ดูใครจะสิวไปเธอช่วยกันแจมจาแรมแจม
จำ ว้าว
บัดนาอ่ะนั้นโด
นใจ และสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ แล้วเนาะ อยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมละเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อนเอาไหม กลับด้วยกันไหม บัดหน้าไอ้เปล่าแล้วเมียกูอาบน้ำท่าไหนกินข้าวกับอะไรทำไมสวยจัง จะซ้ายจะขวาจะหน้าจะหลังมันโนไม่ชุบเอ็นลูอะเอชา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 ชักชาไม่ได้แล้ว พี่กวางโซโล่แดน
เอาพี่เต้นพี่เต้น
ตั้งเราไม่ได้ตั้งตัว
แปะก็
ต่อไปก็พี่เนสครับ เชียร์กันดังๆเลย ซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมช้อนก็มองให้เพลินตัว
เชยอยู่ก็กลัวว่าใครมาสิวไปซะ
แจมแจมแจมว้าวได้บัดนา นั้นโดนใจ และสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วเนาะอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมลาเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อนเอาไหมเอาไหม เก็บกระเป๋าเลย
ว้าว